อย่าซื้อประกันรถยนต์ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ครับ พวกเราครับมีเพื่อนเยอะมากที่ซื้อประกันรถยนต์โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองซื้อประกันรถยนต์นะครับที่เลือกด้วยเบี้ยถูกๆหรือเลือกด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำว่าถ้าเราจะเลือกซื้อประกันรถยนต์นะครับเราควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างเรื่องที่1ครับ ประกันรถยนต์ที่เราคิดจะซื้อเป็นประเภทไหนครับเช่นประเภท1ประเภท2 2บวก3บวกหรือประเภท3ธรรมดาเป็นต้นนะครับ สิ่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่ ไม่ค่อยจะได้คำตอบจากคนขายหรือตัวเองไม่รู้นะครับและมีความสับสนมากคือประกันประเภท2กับประเภท2บวก และประกันประเภท3กับประเภท3บวกนั่นเองครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับทีนี้เรามาดูครับเรื่องที่2ที่เราจะรู้คือประกันที่เราซื้อ นะครับมีค่าส่วนแรกหรือไม่พวกเราครับประกันรถยนต์เบี้ยประกันที่ถูกๆประกันชั้นหนึ่งที่โฆษณาอยู่เขาไม่บอกเรานะครับว่ามันมีค่าส่วนแรกอยู่ค่าส่วนแรกความหมายก็คือว่าในกรณีที่รถเราไปชนนะครับ กับ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีคู่กรณีเช่นไปชนรั้วชนเสาชนถังขยะอย่างนี้เป็นต้นถ้าซ่อมรถเราจะต้องมีค่าส่วนแรกนะครับอาจจะ 2,000 3,000 หรือ 5,000 เป็นต้นแต่เขาไม่บอกเราเราเห็นว่าเป็นประกันชั้นหนึ่งเบี้ยถูกเราก็ซื้อเลยนะครับอันนี้เป็นต้นหรือประเภท2บวกประเภท3บวกก็เหมือนกันที่เบี้ยถูกๆอาจจะมีค่าส่วนแรกซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะซื้อเราจะต้องดูให้ดีนะครับและสอบถามคนขายนายหน้าตัวแทนหรือโบรกเกอร์ให้ดีก่อนว่ามีส่วนแรกหรือไม่นะครับต่อไปตัวที่3ครับประกันที่เราซื้อนะครับคุ้มครองในแต่ละหมวดมากน้อยแค่ไหนอย่าดูที่เบี้ยประกันเพียงอย่างเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่น คู่กรณีในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดไปชนคู่กรณีเช่นไปชนท้ายรถเบนซ์ชนท้าย BM เราต้องดูด้วยว่าในหมวดของความรับผิดนะครับในหมวดของความรับผิดเขาเรียกว่าความรับผิดบุคคลภายนอกในหมวดทรัพย์สินมีเท่าไหร่กรมธรรม์ที่ถูกๆ แค่ 300,000 500,000 อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเราต้องดูในแต่ละหมวดด้วยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เป็นห่วงพวกเราก็คือ1ครับในหมวดความรับผิดบุคคลภายนอกในหมวดทรัพย์สินครับส่วนใหญ่จะซ่อนเอาไว้เพราะในหมวดชีวิตเนี่ย ประกันทุกบริษัทและทุกแบบนะครับรัฐบาลหรือคปภ.บังคับว่าต้องมีความรับผิดต่อชีวิตบุคคลภายนอกไม่ต่ำกว่า 500,000 เพราะนั้นอันนี้เราไม่กังวลเพราะว่า มีกฎหมายบังคับเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 500,000 แต่ในหมวดทรัพย์สินครับ ไม่มีกฎหมายไหนบังคับเอาไว้เพราะฉะนั้นบางแบบอาจจะเหลือแค่ 300,000 500,000 อย่างนี้เป็นต้น ตัวที่2ครับที่อยากจะให้พวกเราได้ดูก็คือเรื่องประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาครับเพราะกรมธรรม์ที่เบี้ยถูกนะครับอาจารย์เห็นมามีแค่ 50,000 มีแค่แสนเดียวพวกเราครับเกิดเราเป็นฝ่ายผิดและไปชนคู่กรณีที่ต้องบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตประกันตัวไม่พอเพราะนั้นอย่าดูที่เบี้ยถูกอย่างเดียวต้องดูที่เนื้อในด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์มีโปรที่เบี้ยถูกคุ้มครองดีมากนะครับ คุ้มค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายนะครับ ของชับสามัคคีประกันภัย2บวกนะครับ รถทะเบียนต่างจัง